สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับของช่อง YouTube มนตรี พาม่วน Official และแฟนเพจมนตรีคีย์บอร์ดแฟนเพจครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหน้างานมื้อนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศหลังหวยออกครับ เป็นไดน้อพี่น้อง มีคนโชคคนหมานบ่ ครับ ครับ บรรยากาศงานวันนี้ครับพี่น้อง ฟ้าแจ้งครับมื้อนี้ คาดว่านะครับ บ่มีฝนดอกพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าแจ้งครับ ตอนนี้เวทีอยู่ประมาณ 50% ครับผม พี่ๆ คอนวอยกำลังรีบเร่งตั้งเวทีครับ ก็เครื่องเสียงตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 40% ครับพี่น้อง เสียงกลางแหลมใส่เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ใส่ตู้เบสครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหลังฮ้านครับ ได้หยังกินน้อ ครับ ครับ เอาเลยครับ คุมพลังเสียง ทำอะไรกินเนาะวันนี้ ลาบหมู
แต่ว่ามันเป็นอาหาร
โอ้บ่แม่นขาหมูลาบบักแตง
ติ
นี่กินเจ
<laughs> ฟักบักแตงเป็นหมู่ซื่อติ เป็นหมู่ <laughs> วันนี้บ่าวนำเสนอพาหมูครับมื้อนี้ เพิ่นว่าลาบบักแตงว่าซั่น โอ้ยเนาะ
อันแม่ข้อยต้มอันขาหมูให้คอนวอย มากรุงเทพฯนี่ต้องเฮ็ดกับข้าวเที่ยงให้คอนวอยพร้อม เพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลาคือแดนเซอร์ มาฮอดก็ฟ้าวตั้งเวที มันเล่นไวเลิกไวแม่ 6 โมงก็เล่นแล้ว
เออ แล้วก็เลิกทีนึง
เลิกประมาณบ่เกิน
อันนี้เฮ็ดไว้ให้คอนวอยนะครับ
ไปมาก็ไปเปิ้ลข้างนี้สอดแจ้งไปแล้ว ก็สอดจะเทียง เมื่ออยู่อันเมื่ออยู่ปู่เจ้าก็คิดตบพ่อ เออ มันเป็นครูเจ้าหูว่าเมื่ออยู่ปู่เจ้าแหม่นะ หลังจากอัน
บรรยากาศหลังเวทีครับ นี่ก็จะเป็นรถหัวหน้า ฝากพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำหน่อยครับ